กะลาแกะหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทอง เป็น เครื่องราง ที่ได้รับความนิยม เป็นอย่างสูง ตั้งแต่ ยุคในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่ง โดยความเชื่อของ คนไทย มีความเชื่อว่า ถ้าคนบูชา พระราหู ก็จะมีโชคมีลาภ ซึ่งจะได้โชคได้ลาภก้อนโต นั่นก็เป็นความเชื่อของ คนไทย มาตั้งแต่ยุคสมัยโบราณแล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กะลาแกะ หรือราหูกะลาแกะของหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทอง เป็นที่ได้รับความนิยม มาตั้งแต่ ท่านสร้าง แรกๆแล้ว โดย ลักษณะของกะลาแกะ มะพร้าวตาเดียว ก็เป็นที่ เขาเรียกว่ามี ส่วนที่เป็น ของขลังหรือของดีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ยิ่งนำมาแกะ เป็นราหู ยิ่ง มีอำนาจพุทธคุณเข้าไปด้วย ก็ยิ่งทำให้มีความ เข้มขลังมากขึ้น มีการเล่า กันมานะครับว่า ถ้าเราอยากจะได้โชคได้ลาภที่เร็วขึ้น หรือเห็นผล ได้ เร็วยิ่งขึ้น คนเฒ่าคนแก่มักจะ เล่ากันมาว่า จะต้อง ห้อย หรือนำ กะลามะพร้าว หรือ ราหูแกะของกะลามะพร้าวของหลวงพ่อน้อย มาบูชาร่วมกับ พระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์ ของหลวงพ่อทับ วัดอนง ซึ่งจะทำให้เกิดปาฏิหาริย์ ให้ได้รับผลดี มีการเล่า สืบต่อกันมานะครับ จึงทำให้ เครื่องราง ของหลวงพ่อน้อย และก็วัตถุมงคล ของ หลวงพ่อทับ วัดอนง มีมูลค่าที่สูงขึ้นมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับ ก็มักจะมีมูลค่าเล่นหากันอยู่ในราคาที่ สูงแล้วก็ ค่อนข้างจะหาได้ยากเลยทีเดียวนะครับถ้าเรา มา ที่จะหามาครอบครองกัน ก็บอกได้คำเดียวว่า หาได้ค่อนข้างจะยากมากนะครับ โอกาสที่เราจะได้เห็นของแท้ๆ หรือได้เจอของแท้ๆนี่ มีน้อยนะครับ เนื่องจากว่าคนที่มีครอบครองอยู่แล้วก็มักจะหวงแหนกัน เนื่องจากว่า ต่างก็อยากจะได้มาครอบครอง โดยเฉพาะ มีเสียงเล่าขานกัน ว่า กะลาแกะ ราหูของหลวงพ่อน้อย มารวมกับ พระปิดตา เนื้อเมฆสิทธิ์ของ หลวงพ่อทับวัดอนง จะทำให้เกิด ประสบการณ์ ที่ มีโชคลาภ ได้ผลเร็วขึ้นนะครับตรงนี้ก็ เลยถือโอกาสนำมาฝากเพื่อนๆนะครับให้ ได้รับชมกัน ในโอกาสนี้สำหรับคลิปนี้ก็สมควรแก่เวลาครับ